ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่สำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย แล้วก็บอบบาง แพ้ง่ายหรือว่ามีแนวโน้มที่เป็นสิวง่ายนั่นเอง วันนี้เนี่ยนุชาก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเมคอัพหรือว่าต้องการปกปิดริ้วรอย หรือว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้ ในตอนที่เราอะเป็นสิวหรือว่ามีรอยสิวอะไรเงี้ย นุชาก็ได้ไปรักษาหลุมสิวที่พรเกษมคลินิกตั้งหลายเดือนก่อนหรือว่าหลายหลายเดือน จนตอนนี้ยังไม่จบคอร์สเลยก็คืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยถึงจะจบคอร์สแล้วนุชาเนี่ยได้มีโอกาสไปใช้แป้งของพรเกษมคลินิกที่มารีวิวก็คือไม่ใช่เป็นเซลล์นะหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่ใช้เนี่ยเรารู้สึกดีมากๆเลยกับผิวก็คือแป้ง Skin Pro จะเป็นแป้งอัดแข็งจะเป็นเชิงแป้งพับนั่นแหละหุย <laughs> แอบใส่กล่องไม่ดี แป้งปูดออกเอาใหม่ ใส่กล่องใหม่แล้วกัน โอเค คือเห็นชัดกันไหมเอ่ย ชื่อแป้ง Skin Pro Powder Extra Mild ตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์เหมือนกับว่าภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกา USA อ่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว C1 ก็คือเหมือนเป็นเบอร์1เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวขาวเหลือง ซึ่งนุชาเนี่ยเป็นผิวขาวเหลืองไง แล้วก็แนะนำให้ถามพนักงานแล้วพนักงานเนี่ยเขาแนะนำให้เป็นเบอร์นี้ ตอนนั้นน่ะนุชาก็คือเป็น มีหลุมแล้วก็รอยสิวละก็คือต้องการปกปิดก่อนที่จะออกนอกบ้านนะ เพราะว่าเวลาเราออกนอกบ้านแล้วสิวมัน หลุมสิวหรือว่าแผลสิวที่มันเขรอะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นใจอ่ะ ก็คือต้องการที่จะปกปิดนิดนึง แต่ต้องการแป้งที่มันแบบ ปกปิดเนียน ก็คือปกติใช้ของ La Roche-Posay คือตัวนั้นอะถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ cleansing อะมันก็ทำให้เกิดการอุดตันได้ แต่ตัวนี้นุชาค้นพบว่ามันไม่อุดตันหรือว่าอุดตันน้อย หรือว่าแทบจะไม่อุดตันอะแม้กระทั่งที่แบบว่าไม่เคยใช้หรือว่าไม่แทบที่จะไม่ใช้ cleansing water หรือว่า cleansing milk ในการเช็ดออกแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าปกติเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้หมดจด แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันเพิ่มขึ้น มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนุชาคิดว่าถ้าสมมติว่านุชาใช้ได้หลายๆคนเนี่ยที่เป็นสิวนะก็จะใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า ผิวของนุชาเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแล้วก็เวลาโดนอะไรนิดอะไรหน่อยโดนฝุ่นโดนอะไรแบบโอ้ยแบบแปลกใหม่อ่ะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปใช้อะไรขนาดสเปรย์ไรฝุ่นอะทุกคนคือมันเคลมว่าสารสกัดจากธรรมชาติไม่ทำให้แพ้ง่ายนุชาฉี่ที่นอนใช่ปะว่าตื่นเช้ามาสิวเห่อขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าตัวเนี้ยนุชาใช้ได้นุชารับประกันได้เลยว่าผิวที่แพ้ง่ายน่าจะใช้ได้เหมือนกันน่าจะนะ เอาเป็นว่าตัวเนี้ยชื่อ Skin Pro มันเห็นปะ Skin Pro Process Powder ก็จะเป็น ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังของพรเกษม ตัวนี้ก็จะมีอะไรนะ พับให้ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เบอร์นะ น่าจะเป็นเบอร์คนที่แบบผิวสองสี ผิวระดับกลาง แล้วก็ผิวขาว ขาวเหลืองอะไรเงี้ย อันนี้คิดว่าน่าจะมี 3 สี แต่เราไปถามพนักงานดูสำหรับคนที่แบบต้องการที่จะไปซื้อใช้ได้เป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถไปใช้ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่สาวของนุชาเนี่ย คนที่รู้จักเนี่ยเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ด้วย ก็แนะนำไปแล้วก็เขาก็ใช้กัน ก็คือมาเทสให้ดูกันเลย หลังจากที่ทาเนาะ มันก็จะรู้สึกว่า มันไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยลอยจนเกินไป แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบ ผิวระดับสีกลางแล้วไปใช้แบบขาวเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าลอยขึ้นได้นะ เอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีทั้งหมด10กี่กรัมวะ เดี๋ยวดูก่อน 14 กรัมก็ถือว่าเยอะนะ คือแป้งมันเนื้อเนียนละเอียดมากอะ เนื้อเนียนละเอียดมาก เนี่ยละเอียดมาก แล้วก็พับของเขานะ เอาจริงๆขอรีวิวนิดนึง พับรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเค เพราะว่ามันเนื้อแข็งๆ สำหรับคนที่แบบว่ามีพับแล้วรู้สึกว่านิ้ว มันรู้สึกว่านุ่มหรือซอฟต์ลงอะไรเงี้ย ก็จะควรที่จะเปลี่ยนเนื้อแป้งพับเนี่ย ตัวพับเนี่ยออกไป ด้วยนุชาไง คือผิวของนุชาเนี่ยเป็นผู้ชายก็คือแบบไม่ค่อยได้แต่งหน้า คือแบบตื่นมาหน้าสดทาแป้งฝุ่นอะไรเงี้ย ไม่ค่อยจะได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าออกงานไปงาน YouTube ไปเจอเพื่อน ไปเจอสังสรรค์ ไป เดทอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ย เราก็จะใช้แป้งพับตัวเนี้ยในการปกปิดริ้วรอย สำหรับคนที่แบบว่า เป็นผู้ชายแล้วถามว่าพี่นุชาผมจะใช้ได้ไหมครับ นุชาตอบได้เลยว่าใช้ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันคือเหมือนคล้ายๆแป้งฝุ่นนั่นแหละ แต่มันมีสี คือมันไม่ได้วอก อยากให้ทุกคนเข้าใจกันว่าผิวผู้ชายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ สามารถแบบว่าทาแล้วก็ออกไปข้างนอกได้โดยไม่ว่าไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าอะไรเราอะ เพราะว่าเวลาทาแล้วมันก็จะแมทกับผิว เพราะว่าโดยปกติเนี่ยนุชาก็ทานะ บางคนเขาก็คิดว่าเราอะ ผิวหน้าดีดีมากอยู่แล้ว โดยไม่ต้องทาอะไรเลย แต่เปล่าเลย บางทีฉันก็ใช้แป้งพับนะ อะไรเงี้ย เพราะว่า บางคืนหรือว่าบางครั้งเนี่ยที่เรานอนดึกมันก็แบบหน้าโทรมใช่ไหม เราก็ไม่สามารถตื่นมาหน้าสดแล้วก็สวยเลยได้ เข้าใจอารมณ์นั้นปะ เราก็ต้องมีต้องการอะไรที่มันปกปิดริ้วรอย ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นต้องการปกปิด หรือว่าต้องการเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยบางเบา เพราะว่าตัวนี้มันไม่ผสม รองพื้นในระดับที่หนา แต่มันเป็นเนื้อสีอะเนื้อแบบ น่าจะผสมรองพื้นนี่แหละ แต่มันเป็นรองพื้นในระดับที่อ่อน ก็คือมันไม่แน่นเท่าแบบ อย่างถ้าจะเทียบเท่าของ La Roche-Posay หรือว่า Revlon หรือว่าอะไรวะ ของ ของแบรนด์ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้จะใช้แป้งพับอะไรเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยก็ใช้ คอนซีลเลอร์แล้วก็ แป้ง loose powder ปกติแป้งฝุ่นปกติเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแป้งพับเท่าไหร่แต่ตัวนี้รู้สึกโอเคกับผิวผู้ชายด้วยแล้วก็ผิวผู้หญิงเพราะว่าเพื่อนของนุชาคือแพรอะไรเงี้ยก็ทดสอบแล้วเอ้ยมันก็ match นะสำหรับผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นสิวอะไรเงี้ยนุชาก็เลยแบบเอ้ยตัดสินใจเนี่ยเฮ้ย กลัวมาพูดให้คนที่เป็นสิวฟังดีกว่าว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ได้มากไม่มากก็น้อยก็ลองไปหาซื้อกันดูที่พรเกษมราคา250 บาท ลองถามกันดูว่าถ้าสมมติว่าไม่เป็นสมาชิกอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อได้หรือเปล่าลองไปถามกันดูอีกครั้งนะ ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็วันนี้นุชาไม่มีอะไรแล้วมาแนะนำแป้งให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันดูเฉยๆแล้วก็จะคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดคุยหรือมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนได้ทราบกันอีกวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับรักและคิดถึงพวกเราทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะถ้าสมมติว่าใครเคยใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์ให้เพื่อนที่ต้องการมาใช้เนี่ยได้อ่านกันด้วยจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับวันนี้ชาขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะว่าตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปทำธุระอย่างอื่นแล้วอะเพราะว่ารีบๆแล้วก็ต้องมาทำรีวิวเพราะว่า สัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าจะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณ2ครั้งอย่างต่ำหรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะ3ครั้งแต่ถ้าขยันจริงๆแล้วรู้สึกเฮ้ยฮึดว่ะ จะทำให้ได้ทุกวัน <laughs> โอเควันนี้ชาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกด Subscribe ข้างล่างบ๊ายบายครับคิดถึงทุกคนครับบ๊ายบาย